การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะถ้าเกิดว่าคนเราดำเนินชีวิตเป็นเส้นตรงอะไร้ความสุขแน่นอน ต้องคดต้องมีอุปสรรคบ้าง ลุงคิดแล้วผลดีกับมึงมึงก็เป็นหลานลุงเนาะ ลุงก็ต้องหาอะไรดีๆให้มึงเพราะฉะนั้นลุงไม่ให้เลิกกัน ไม่ให้เลิกยุ่งกัน ไม่ให้เลิกคุยกันด้วยไม่ยอมเจ็บเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันที่ต้องการที่จะมาสถานที่ที่หนึ่งที่มีคนบางคนอยู่ แล้วลองคิดดู ถ้าคนคนนั้นอะ ทิ้งมันไปอะ มันจะต้องรู้สึกยังไงวะทั้งที่มันยอมแลกทุกอย่างมา
แต่ลองไปลงทุนมามันก็ได้อยู่เนาะแบบสมมติตี 5ที 13ทีอะไรเงี้ย
พี่สั่งมาเลยนะ
แต่มันก็เสี่ยงอะ
ลุง
ไม่หลาน
ให้หนูดีไหมหนูลงอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวลุงจะให้เองทำอย่างอื่น
ฮะ
โอเคตามนี้มาไอ้เกลมา
นะของเกียว หมื่น15K กลมๆ
โอเคได้อยู่แพงกว่ากูอีกแพงกว่ากูประมาณ 2,000
ไม่แพงค่าสวิตช์พี่ของเกียวอะ
อ๋อ
เพราะสวิตช์ใช้เยอะกว่าแล้วก็ใช้ดีกว่าไอ้ยไม่ดีกว่าหรอกสวิตช์แพงกว่าเฉย
เย็ดแม่งเรื่องของดีด้วย
ยาฮู
ไฮโซหน้าลิง
อ้าว ลุงไม่ขาดเลยลุง
ลุงลืม
<laughs> ป้าทักมาด้วยแปลกๆ
ทำไมอ่ะ
ก็แปลกๆอ่ะปกติไม่ค่อยจะทักบอกว่ามีอะไรจะบอก
อ๋อแล้วสรุปลุงจะถามเอง
ครับ
แล้วเองกับทีมนี่คือยังไงเนี่ยสรุป
ก็หนูเลิกคุยกับพี่ทิมแล้ว
ไอทีมยอมเหรอ
อ๋อพี่ทิมเขายอม
เดี๋ยวถึงเธอ เป็นไร
หนูอะทะเลาะกับพี่ทิมไม่ได้ทะเลาะหรอก
เธอกินกุ้งไปหน่อย
คือเหมือนวันหนึ่งอะหนูแบบน้อยใจพี่ทิมอะ แล้ว ปูที่ร้านอาหารอะ
เออใช่
พอเหมือนพี่ทิมรู้ว่าหนู โกรธหรือว่าหนูน้อยใจพี่ทิมก็ทำแบบว่า แบบ ถอนหายใจใส่หนูมัน หนูได้ยินแล้วหนูไม่ชอบเลยหนูรู้สึกเหมือนหนูเป็นตัวน่ารำคาญอะไรก็ไม่รู้อะ
เองกำลังคิดมากอะไอเกล
ใช่ตอนนั้นหนูคิดมาก แล้วพอ หนูก็ตีกับแก๊นเนาะใช่ไหมตีทุกวัน วัน หนูก็เหมือนเราก็ไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วหนูก็เก็บเรื่องนั้นมาคิดตลอดเลย แล้วพอมาเรื่องอื่นเข้ามาดิบ หนูก็พยายามบอกกับตัวเองว่า ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
แต่ลุงดูไอ้ทิมมันเป็นเด็กที่จริงใจนะลุงว่านะ ใช่ไหมเพราะว่าทิมก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเกลใช่ไหมล่ะ
นะ
มันไม่ต้องการจากเองไม่พอ
หนู
มันยังดูแลเองด้วย เนี่ยแหละคือที่ลุงชอบมัน แล้วเรื่องเนี้ยลุงบอกไว้
นะ
เดี๋ยว
เลยนะ
เดี๋ยวรบกวนมิเกลสำรองจ่ายเลยนะฮะเพราะว่าไอเบลล่มจมกับคีย์บอร์ดตัวเองไปมาฮะ
ได้นะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวหนูโอนให้เลย
นะผมเดือนเนี้ยผมหมด ผมหมดค่า cap ผมหมดค่า
15,000
cap ไป40,000อะแค่ค่า cap อะ ไอกองที่มันตั้งๆอะไอ้ผมล่มจมว่ะ
ผ่านมา17วันค่าข้าวกูปาไป30,000กว่าแล้ว
ฮะ โอ้วันละเท่าไหร่วะวันละพันวันละ2,000 3,000ป่ะประมาณเฉลี่ย
แดกคนเดียวนะไอ้เหี้ย
อืม เดี๋ยวผมซื้อคีย์บอร์ดจนผมไม่มีตังค์ใช้เดี๋ยวน้ามีงานให้ทำไหมฮะ
แต่มีเดี๋ยวบอก เอล มึง การตัดสินใจแบบเด็กโง่ๆของพวกมึงสองคนอ่ะมันทำให้ลุง ไม่พอใจอันนี้ลุงพูดเลยนะว่าลุงไม่พอใจ เพราะลุงรู้ ว่าใครที่มันเป็นคนดี และลุงรู้ว่ามันทำเพื่ออะไรว่าใครทำเพื่ออะไร เองเข้าใจป่ะเกล
นะ
เดี๋ยวลุง
เลขผิดหรือเปล่าอะดู
ขออนุญาตแดกไปด้วยได้ไหม ฮะ
หนูโดนไม่ได้นะ
โดนอะไรนะ
เลขผิดไหมอ่ะ ไอชาร์ตี้มันให้อ่ะ
พิมพ์ไปบอกมันดิเลยมาบอกลุงทำไมล่ะ มึงจะบอกลุงทำเพื่อ เลขผิด
อาดูว่ามา
โอ้ย
ว่ามาเลยนะ
ลุง รู้ว่ามันน่ะ
ลุง
ไม่ได้ต้องการอะไรจากมึงมันดูแลมึงดี
นะ
มึงก็ไม่ได้เสียอะไรให้มันใช่ไหมล่ะ
นะ
ลุงคิดแล้วผลดีกับมึงมึงก็เป็นหลานลุงเนาะ ลุงก็ต้องหาอะไรดีๆให้มึงเพราะฉะนั้นลุงไม่ให้เลิกกันไม่ให้เลิกยุ่งกัน ไม่ให้เลิกคุยกันด้วย การตัดสินใจของเด็กอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะดู ให้ว่าพี่ชาหมูดูสภานะ หมูอยู่ดับลู ทำไมอ่ะ แบบ แต่หนูตัดสินใจไปแล้วลุงแล้วหนูต้องบอกเขาไปเรียบร้อยแล้ว
การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะถ้าเกิดว่าคนเราดำเนินชีวิตเป็นเส้นตรงอ่ะไร้ความสุขแน่นอน ต้องคดต้องมีอุปสรรคบ้าง ลุงจะบอกให้นะทำไมลุงถึง เชียร์ไอทิมรู้ไหมไอเกล
ทำไมนะ
เองรู้ป่ะมันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ลุงได้ข่าวมาจากน้องชายของลุงว่ามันจะถูกฆ่า เพราะว่ามันต้องการที่จะออกจากแก๊งแก๊งหนึ่งของน้องชายลุง มันยอม เจ็บเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันที่ต้องการที่จะมาสถานที่ที่หนึ่งที่มีคนบางคนอยู่ แล้วลองคิดดู ถ้าคนคนนั้นอ่ะ ทิ้งมันไปอ่ะ มันจะต้องรู้สึกยังไงวะทั้งที่มันยอมแลกทุกอย่างมา เห็นปะ
เขาไม่ได้อาจจะมาเพราะหนูอย่างเดียวก็ได้
พี่สำรักเรายังรับเด็กอยู่ไหมนะ
ใช้ไปเหอะความคิดอ่ะ
รับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งจมทุกข์
ฮะ
รับครับผม
ทุกครั้งที่มึงพูดบอกว่ามึงเลิกคุยกับทีมแล้วมึงก็เศร้าถูกต้องไหมล่ะลุงฟังเสียงมึงเนี่ยลุงไม่ต้องฟังใครเลย
โอเคครับ
ต้องไปพูดเพราะซะด้วย
มึงเศร้า
ตอนนี้หนูเศร้าไงเดี๋ยวหนูต้องไม่เศร้าแล้ว
ฮิโรชิเขามาปรึกษาเขาจะยุบแก๊งจำเป็นต้องทุกคนไหมคะ
แล้วทำไมมึงถึงต้องทนเศร้า
ที่จะไป
ในเมื่อมึงทำให้ตัวเองมีความสุขได้ตลอด
ก่อน
ของ MC ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเองฮะเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะฮิโรชิค่ะ
ไม่ได้เศร้าช้าหน่อย
อ๋อฮิโรชิ
ใช่
ว่าไงนะขออีกทีหนึ่ง
เขามาถามเรื่องยุบแก๊งเขาถามว่าจำเป็นต้องทุกคนไหมเพราะมีคนหนึ่งว่า
ไหนๆก็ไหนๆละลุงจะกินข้าวไปด้วยแล้วคุยกับมึงไปด้วยนะไอ้เกลโอเคไหม
แล้วเขาจะย้ายไป
ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรียบร้อย
อืม โอนเงินใช่ไหมมึงอะ
ไม่ได้ยินซะหน่อย
ไม่ลุงว่านะ มึงอ่ะไม่ต้องใช้ความคิดเลยหรอกถ้าเศร้าอ่ะเอาตอนนี้มึงเป็นแค่เด็กเว้ยถ้าเศร้าก็ไม่ต้องทำไม่ต้องฝืนหรอก
หนูไม่ได้เศร้า หนูบอกได้ดีดี
ได้ ในเมื่อมึงพูดอย่างนี้ แป๊บนึง
อะ
ลุงขออีกคำนึงก่อนเดี๋ยวลุงพา มึงไปทำอะไรดีๆ
ตอนนั้นอะนะ
ไปเกลลุย
ดุย
ลุยบอกว่าลุย
ดุย
เขาให้สิทธิ์เขาขึ้น
ลุย
ลุย
สล็อต31กับ32ราคาขึ้นด้วย
Let's go
โอ้ลุงแดกยำเผ็ดชิบหายเลยว่ะไอ้หลานเลย
<laughs>
มันอยู่ตรงไหนนะ
ก็อยู่แต่ละที่แต่ละคนหนูไม่เหมือนกันเช้าคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
พี่ชายตกปลาอยู่ พี่ตอนดูโพฟ้าทอน้ำ
โหทำไมมันแยกย้ายกันไปขนาดนั้นเลยวะงั้นเอางี้เราเริ่มจากนี้ก่อนแล้วกัน
ฮะ <laughs>
เดี๋ยวดูผลงานดิดูผลงานดิ มันงงไหม
มันก็ปกติอะลูกมันยังไม่เป็นอะไรเลย น่ะรถก็จอดเหมือนเดิมอะ
รัดเข็มขัด
มันไม่ไป
เฮ้ย
อ่ะ
อันใหญ่ไม่ไป เฮีย
ไม่ไป
เอ๊ะทำไมรถมันคุ้นๆวะเนี่ย ทำไม
ครับนะ
พอดีซีวิกใครอ่ะ เอ็งทำอะไรอ่ะโอเวอร์เอ็งทำอะไรอ่ะโอเวอร์ซีวิกใครอ่ะ
รอจุดรอจุด10ครับ ซีวิกน่าจะของนายกครับแต่ทำไมเขาไม่จอดตรงนี้
ให้โอว่าไง
เอา ของนายกเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับอันนี้ซีวิกไอ้นี่นี่
เอ็งรอจุด10อยู่เหรอ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุอะไรระหว่างทางเอ็งจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
โอ้
ไม่
กับลุง ว้าว ทำไมอ่ะพี่ชาย
โอ้สวัสดีครับ
อะไรของพี่เนี่ยพี่แบบว่าโทรมาหาหนูตลอดเลยอ่ะแล้วก็มาถามว่าหนูอยู่ไหน
สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มชื่ออะไรอ่ะแก๊งอะไรอ่ะ
อะแปลกๆ
อย่าไปคุยกับเขาอย่าไปคุยกับเขาเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพังอย่า
ว่ามันแปลกอ่ะ
เฮ้ยรถเราพังได้ไงวะ
นะรถอะไรอ่ะที่เลย
จริงนะ
มันเป็นรถ ใช้ทำงานครับรถใช้ทำงาน
พุ่งปี๊ดเลยนะ
ไปไปทำงาน
Everything you know is in your mind.